คลิปนี้เพจประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับผม มีอะไรมาใหม่บ้างเนาะ เอ็กมัด Hunter Hunting โอ้ ตามล่า CABAL M Xmas Hunting ออกล่าซันต้าหาไอเทมพิเศษ พิเศษโอ้พิเศษดิ แบทซันต้ามากับลูกสมุนแซนชวไลท์ได้กลับมาอีกครั้ง ร่วมกับออกตามล่าซานต้าและเหล่าลูกสมุนเพื่อทวงเทศกาลแห่งความสุขกลับมาอีกครั้ง พร้อมรับไอเทมสุดพิเศษอีกมากมาย วันที่ สิบเจ็ด เออที่สิบเอ็ด ครับ เปิดเซิร์ฟปุ๊บถึงวันที่ เจ็ด มกราคมข้ามปีกันเลยทีเดียวในกิจกรรมนี้ เมื่อถึงระยะเวลาจะมีการเกิด monster โดยพิเศษ สามารถพบแบทซันต้าได้แต่แผนที่ที่กำหนดไว้ โอ้ เราต้องไปตามหา ว่ามันจะเกิดตรงไหนตรงไหนบ้างนะ พวก monster สี่ตัวนี่ เดี๋ยวดูแบทซันต้าก่อนว่ามีอะไร drop ไปบ้างนะสี่ชั่วโมง แบทซันต้านี่ costume อาเธอร์ red note ใบ weapon medium โอ้ย ของถูก ตัวนี้ของถูกนะตัวตัวนี้ มีแต่ของถูกข้างในตัวนี้ monster คูเปอร์ snowman คูเปอร์ snowman ก็ weapon ขั้น high พวก sword sword amp magic amp อืมพอขายได้ราคาไปหน่อยนึง เออ แล้วก็กล่อง กล่อง costume อือหือ ตัวนี้ของ costume ยาวเหยียดเลย แล้วก็มี costume ผูกมัดไอดีด้วย อืม เอ็กมัสไซแล้วก็ก็มีชามบวกหกด้วย เออคูโปซันต้า ชามบวกหกต่างๆนานา ก็ single snowman single snowman จะเป็น armor ครับ หนักที่ armor ขั้น high ด้วย แล้วก็ไมบัวเซขั้น high แล้วก็พวกขัดบวกสิบครับ คอบวกแปดทลิบวกแปด ทหารรับจ้าง single snowman แล้วก็กระต่าย ตัวนี้ดีนะตัวนี้ ถ้า drop ได้กระต่ายมา โอ้โห ขายได้แพงมากเลยนะอ้าวมีสามตัวแค่นี้เลย โอ้แย่อยู่ <laughs> เรเดียม กาชา armor ไว้ costume กาชา เออ คอสมอไซค์ <laughs> นี่อะไรนะ Year End ลดสนั่น ส่งท้ายปี อันนี้เป็นไอเทมอะไรนะไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวซูมออกก่อน อันนี้เป็นของอะไรนะ อันนี้เหรอ รายการที่ โฆษณาส่งท้ายปี อ๋อ อาคาน่ารอสิบเจ็ด สิบเจ็ดฟอร์จิม ทริปแมนสามสิบ ยูนเอวเนวลดราคาเออ เจาะ เจาะรูตัวละครสามร้อยสิบจิม โอ้ของลดราคาเยอะเลยนะ เรามาดู เออ costume costume คริสต์มาสครับ จากห้าร้อยห้าสิบ gem เหลือสี่ร้อยสี่สิบ gem อือ costume นี่เรียกว่า costume สี่ตัวลดราคา แล้วก็ costume อาวุธ จากสองร้อยเหลือร้อยหกสิบ gem อืม แล้วก็ แล้วก็พาหนะ อะไรนะเออพวกพาหนะเออ costume พาหนะหรือ costume มอเตอร์ไซค์อะไรเออ แล้วสัตว์เลี้ยงสามร้อยหกสิบ gem อืมทั้งสามตัวเลย แล้วก็มี อะไรนะ โอ้เปลี่ยนอาชีพ ผมส่องดูแล้วมันเป็นเปลี่ยนอาชีพหนึ่งร้อยถึงทับสองร้อยแล้วก็ Overlord ร้อยถึงสูงหรือสูงกว่า ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ไม่รู้นะ อ๋อมาปุ๊บทำไมคนคนเยอะจังเลยวะ เดี๋ยว อันนี้ก็ไม่มีแล้วไม่อะไรเหมือนเดิม เนี่ยก็แค่บอกว่าพบกับ Xmas Hunting Hunt Event พบกับ Bad Santa ที่ฟอร์ไลท์ อืม Couple Snowman แล้วก็ Single Snowman แค่นั้นแหละ มาตามหาตามจุดต่างๆของ map เอาครับ เออแล้วก็มีอะไรบ้าง เออกาชาเออกาชา เนี่ยกาชา กาชามาสเตอร์ พาราเดียมที่ออกยากโคตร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 ยากด้วย <laughs> แล้วก็ costume มอไซค์ครับ อือหือ พวกนี้น่าจะเป็น น่าจะมี เอ่อ ไม่ถาวรทำแซมมาด้วยส่วนมาก แต่เป็นถ้าถาวรออกยากด้วย โอ้หาซื้อใบมาออฟมันมันจะไม่คุ้มกันเลย <laughs> เออแต่ถ้าเป็นทางเลือกในการสุ่มพวกเสียงดวงเนี่ยก็ได้นะมาสุ่มได้เลย แต่ชุดชุดนี้เออก็แล้วแต่คนอยากจะสุ่มนะ สุ่มหาก็ได้ไม่ไม่หาก็ได้ แล้วก็ shop เออดู shop แล้วเปลี่ยนอาชีพ นี่บอกว่าอะไรนะเลเวลร้อยถึงสองร้อย แล้วก็ โอ วี แอล สองร้อยหรือต่ำกว่า โอ้ให้มันต่ำ มันตัน โอ วี แอล สองร้อยใช่ไหมแบบนี้ ต้องต่ำกว่าหรือใช้ถือใช้ได้ ต้องโอต้องเออเลเวลธรรมดาหนึ่งร้อยขึ้นไปถึงจะใช้เปลี่ยนอาชีพได้ หรือเปล่านะ โอ้ยสับสนนี่ไง แฟนซีครับเนี่ย แฟนซีก็ลดราคาแฟนซี แฟนซีอาวุธที่เกี่ยวกับ คริสต์มาส armor นี่ก็ลดราคาสามตัวสี่ห้าตัวเลย หัวหัวซันต้า ลดราคามอไซค์ก็ นี่ลดราคาด้วยร้อยหกสิบ สามสิบวัน เอานึกว่าถาวรสามสิบวันเองเลยโอ้ เท่แค่สามสิบวัน นอกนั้นก็ไม่ได้ใส่ต่อเลย <laughs> ฟอร์วิ่งก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยสัตว์เลี้ยงสี่ตัวก็มาแล้ว เนี่ยสัตว์เลี้ยงสี่ตัว ถ้าใครจะไปขยันเก็บเลเวลบ่อยขนาดนั้นวะเฮ้ย ยากด้วยนะแถมออฟยากด้วยสัตว์เลี้ยง ผมแนะนำให้เปลี่ยนให้เอา ที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมาขายดีกว่า เนี่ยมาขายช่องเนี่ย นี่มันมีเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแค่อันเดียวเนี่ยถ้ามีหลายๆตัวก็ว่าอยู่ ไม่น่าจะน่าจะหมดแล้วครับกิจกรรม ก็แค่ไปล่าซานต้าตามแมป แล้วก็มียศ ใน เออในเพจเขาบอกว่าเขามียศใช่ไหม ยศแข่งเพิ่มเข้ามาอืม อะไร แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม ขอจบคลิป ในการรีวิวอัปเดต แพท แต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรเหลือแพทเนี้ย ก็มีแค่มาลามตามล่าซานต้าแค่นั้นเอง และกาชานิดๆหน่อยๆอืม